สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่นาโต้ Day KIDs เด็กชายจิรทีป พลอยสวาท วันนี้ผมมาไลฟ์สด วันนี้ผมมาเวียนเทียนที่ วัดนะครับ ประจำวัน จันทร์ที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ วันนี้ผมจะมาเวียนเทียนกันนะครับ เวลาที่เราเวียน เวลาที่เราเวียนเทียนนะครับ เราต้องเดินรอบโบสถ์ให้ครบสามรอบนะครับ นี่นะครับ เราก็กำลังเวียนเทียนกันอยู่นะครับ
เรียนไปแล้วกี่รอบพูดไป
นี่วันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอเวียนเทียนเสร็จผมก็จะไปไหว้พระในโบสถ์ต่อนะครับ
วัดที่มาที่วัดชื่ออะไร
วัด วัดที่ผมมามีชื่อว่าวัดบ้านไร่นะครับ
อยู่ไกลไหม
ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านผมมาก ห้า ขับมาแค่ห้า กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ
วัดแบบไหน วัดพุทธไทยมอญหรือเปล่า
วัด
วัดที่นี่เป็นวัดแบบไทย
วัดที่นี่เป็น วัดก็
ไทยผสมมอญ ไทยมอญ
เป็นวัดไทยผสมมอญนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ
สังเกตได้จากหงส์ มีหงส์เนี่ยหงส์ หงสาวดีหงส์เนี่ยคือสัญลักษณ์ของมอญ
ทำ อืมนะ
แล้วก็เจดีย์ก็เป็นแบบมอญ
อ่ะทำทำบุญวัดบ้านไร่ครับ จะบอกว่าวัดที่นี่ใหญ่มากนะครับ ใครบ้านใครที่อยู่แถวนี้ก็แนะนำให้มาวัดแถวนี้นะครับ
อยู่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
วัดอยู่สมุทรสา วัดอยู่จังหวัดสมุทรสาคร ตำบลพันท้ายนรสิงห์ครับ นี่นะครับ เราก็ เราก็จะ เราก็วนครบรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ
มาวัดนี้ความรู้สึกเหมือนมาพม่าบอกนะ เพราะว่าวัดจะเป็นวัดแบบ แบบมอญแบบพม่า แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบพม่าเยอะ เราด้วย
เออตอนวัดที่ผมเดินมันจะเป็นวัดไทยผสมมอญก็จะมีฟิลคล้ายๆกับ วัดพม่านะครับ เพราะว่ามันเป็นวัดไทยผสมมอญ
แถวนี้คนพม่าก็เยอะ
แถวนี้คนพม่าก็เยอะครับ
อืม
นี่นะครับ จะได้
นี่ก็รอบรอบที่สองแล้วล่ะ
โอ้ยอยากเห็นรูปเต็มตัวถ่ายให้หน่อย นี่นะครับแล้วก็เดินแล้วนะคะ นี่นะคะข้างข้างข้างบรรยากาศก็จะมี เป็นหงทองแล้วก็มี ต้นไม้รอบวัดครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าที่จริงเราผมเวียนเทียนเสร็จแล้วแหละ
ที่จริงนะครับผมเวียนเทียนเสร็จแล้วแหละครับแต่ผม
ถ้าจะ
มาเดินอีกรอบครับ
ถ้าจะเวียนไปด้วยไลฟ์ไปด้วยไม่ถนัด
ถ้าจะเวียนไปด้วยไลฟ์ไปด้วยตอนนั้นคือผมถือพุ่มกับเทียนอยู่ผมเลยไม่สะดวกถือกล้องครับพ่อผมก็ ถือเทียนอยู่ถือเทียนกับดอกไม้อยู่ด้วยครับพ่อผมเลยไม่สะดวกครับ นี่นะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าไม่มี มีอะไรอัปเดตไหม
อืม ครับสวัสดีครับ
ใครทักทาย
เทียน
อ๋อ บอกเพื่อนเราเดินถือธูปเทียนไฟไหม้ธูปนะครับ
เออผมจะบอกว่าตอนนี้ผมเดินถือธูปเทียนอยู่ใช่ไหมผมจะบอกว่าน้ำมันเทียนมันหยดใส่นิ้วผมโคตรร้อนเลยครับ
นิ้วพองปะ
ไม่พองครับมันแค่เป็นคราบครับ
แล้วแล้วแล้วไฟจากเทียนก็ไหม้ธูปนะครับ
ครับนี่แล้วก็จะมีวัด วัดคล้ายๆเจดีย์ครับอยู่ตรงนี้
คล้ายๆเจดีย์อะไรที่พม่า
เจดีย์
ชเวงดากอง
เนี่ยครับเนี่ย
คล้ายๆเจดีย์ชเวงดากอง
นี่นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจ ที่ที่วัด ที่วัดนะคะ
คล้ายๆเจดีย์ช
ไปทำบุญปะ
คล้ายๆเจดีย์ชเวงดากอง
คล้ายๆเจดีย์
ชเวงดากอง
ชเวดากรนะครับนี่
ที่เมืองย่างกุ้ง
ไปทำบุญวัดไหนครับ
วัดอะไรครับ
อืมวัดบ้านไร่ครับ ไม่
พันท้ายนรสิงห์
วัดบ้านไร่พันท้ายนรสิงห์ครับ อ่า มีแล้ว มีเสียงระฆังมาแล้วนะครับ นี่แล้วก็จะมีเออ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นี่นะครับแล้วก็เดินครบรอบที่สองแล้วนะครับ
อุ้ย นี่อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
บอกได้ไหมเพื่อนๆ
อันนี้ไม่รู้ครับ
มาวัดครับ มาขึ้นมาบนโบสถ์ได้ไงเนี่ย
นี่นะคะเราก็เดินวนครบรอบ ครบสองรอบแล้วนะคะ มีของกินอะไรบ้างครับไม่มีครับ
มีครับนี่มีบอกว่ามีอ๋อมีครับมีครับ
อืมอ๋อมีมีครับมีครับมีเป็น ร้านไอติมครับมี
มีแค่นี้นะครับ
มีแค่นี้เหรอครับ พาไปไหว้พระในโบสถ์หน่อยได้ครับเดี๋ยวขอเดินให้ครบก่อนครับ
รองเท้าอยู่ว่าดูดิ บอกก็เลยกลัวรองเท้าหายมากเลยครับ
กลัวรองเท้าหายมากเลยครับ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้ารองเท้าหายไม่มีใส่ทำงาน
เอ้ย
บอกเขาดิ
ถ้ารองเท้าหายไม่มีใส่ทำงานจะทำไงเหรอครับ
ต้องเดินเลยเดินช้า เดินช้าช้า
นี่นะคะวัดก็เริ่มจะเงียบแล้วนะครับ นี่ข้างๆก็จะปิดไฟกันหมดแล้วถ้าปกติมาประมาณ หกโมงครึ่งมันคนมันจะแน่นมากครับที่ผมเคยมา นี่แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครบรอบที่สามแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปดูในวัดครับ
เออเขาพิมพ์อะไรมาบ้าง มีไหม มีอัปเดตอะไรไหม เอาเร็วๆๆเดี๋ยวตัดหมด
อืม อืมอืม อืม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 โอเคซื้อ นี่นะครับเราก็จะครบรอบที่สามแล้วนะครับ
บอกไปว่ารอบแรกผมต้องขอเวียนเทียนเพื่อเอาบุญก่อน
รอบแรกผมต้องขอเวียนเทียน
อยากสร้าง
ผมต้องขอเวียนเทียนเพื่อสร้างบุญครับ
ผมก็เลยต้องมาเวียนเลยผมก็เลยต้องมาเดินรอบสองไลฟ์สด
ผมผมก็เลยต้องมาเดินรอบ
รอบสอง
รอบสองครับ
เพื่อไลฟ์สด
เพื่อไลฟ์สดนะครับ
อาจจะงงนะครับทำไมผมไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเพราะผมเวียนเป็นไง
เออทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมไม่มีดอกไม้เพราะว่า มือถือไม่มือถือดอกไม้แล้วก็เทียนไม่พอครับ
อยากจะมีมีมือสิบมือเหมือนกันบอกเลยอยากจะมีมือสิบมือ
นี่นะครับแล้วก็ครบรอบที่สามแล้วนะครับ
นะ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในวัดกันนะครับ
อ่ะสลับกล้องได้ไหม
นี่นะครับ แล้วนี่
อยู่นิ่งๆหนึ่งกล้องซ้าย เข้าทางด้านขวา
ไหว้พระยัง ยังไม่ได้ไหว้ครับกำลังเข้าไปไหว้ครับ นี่นะคะก็จะเป็นภายในวัดนะคะ มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับ
นะ แล้วค่อยผ่านเดี๋ยวพ่อถ่ายให้
อ่า อ่า
ตั้ง พนมมือ
อ่า เดี๋ยวมาไหว้พระ
ครับ
อ่าแล้วก็กราบครบสามรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะมาท่องนะโม สามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะ
ดัง
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นุทังมะคะวังตังอภิวาเทมิ
ครับ ดัง ดังดังสวากขาโต
สวะสวะขาโตภะคะวตาอัมโม
ธัมมัง
ซาธัมโม
ธัมมังนัสสามิ
ธัมมังนะมัส
นัมสสามิ
นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสัง
สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
ทัพ มาเทมิ
มาทีมือพ่อ อ่ะ
ธัมมังนะมัสสา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่าเราเราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ พาไปดูบรรยากาศรอบๆวัด
เน็ตกระตุกอ่ะ
นะครับ คนกระตุก ต่อไปนะคะ
บอกทำไมกระตุกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่ เดี๋ยวรอให้เน็ตมันนิ่งๆก่อนนี้นะ
อ่าได้แล้ว
เออ บอกว่าเนี่ยเวลาเข้าผมก็จะผมจะเข้าด้านขวานะครับแล้วเวลาออกออกด้านซ้าย
อ่า นี่นะคะเวลาผมเข้าผม เข้าทางขวานะคะ
กดกดครับกดครับ
เออลมผมขอลมนะครับ
มีพระมาครับมีพระมา
มีพระมาครับ ผมต้องสาธุก่อนครับ
จะฟังเทศไหมพระพระน่าจะมาเทศหรอ พระท่านน่าจะมาเทศครับ พระท่านน่าจะมาเทศ
พระ ผมว่าพระท่านน่าจะมา เทศครับ
เทศนา เทศนา
เทศ
เทศนา
เทศนาครับ
นี่ ถ่ายเพื่อนดู
นี่นะคะ
ครับ
อ่าน
อ๋อปาติโมกข์ครับ
อ่านดูต่อไปนะครับ
พระไม่ได้เทศนาลูกพระจะมาปาติโมกข์
อืม
จะมาอัดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ครับ อ่าดูต่อไปนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบวัดครับ
เนี่ยวันมาฆบูชาเนี่ย
วันนี้นะครับผม
เขาจะแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระที่ขึ้นโบสถ์ไปเนี่ยก็จะมาสวดพระโอปาติโมกข์
ครับ
สวดเติมศีลให้ครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อืม นี่
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีใครจำได้บ้างอ่ะ มีใครจำได้บ้าง
อืม
คนที่สวดได้อ่ะจะต้องเก่งมากเลยนะ
ไม่มี อืม
สวดโอวาทปาติโมกข์ได้อ่ะสวดพระปาติโมกข์ได้
นี่นะคะแล้วก็ลงมา แล้วนะครับต่อไปจะพาไปดูบรรยากาศรอบวัด กันนะครับ มีทวีทวี ได้ครับ
ถามเพื่อนๆกินไหม ถามเพื่อนๆในไลฟ์กินไหม
นี่นะคะมี
เอาสี่สิบครับ
มีไส้กรอกข้าวขายด้วยนะคะ นี่ ใครที่มาแถวๆอย่าบอกนะว่าแบบ วัดไหน วัด ครับผมรู้แล้วครับ
นี่ เขาไม่เข้าโบสถ์แล้วนะเมื่อกี้นาโต้โชคดีมากเลยที่ได้เข้าโบสถ์อ่ะ
ใช่
บอกเพื่อนๆเลย
นี่นะครับผม พอพระมาผมก็ไม่ได้เข้าโบสถ์แล้วนะครับผมแต่ผมเข้าก่อนที่พระจะมานะครับผมก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ
พระท่านมาทำอะไร
พระท่านมา
สวดพระปาติโมกข์
มาสวดพระปาติโมกข์ครับ แล้วก็มาสวดศีล
ใครรู้จักมั่ง
ใครรู้จัก ใครรู้จักสวดพระปาติโมกข์บ้างครับ วัดอยู่ที่ไหนอะวัดอยู่ที่ วัดบ้านไร่พันท้ายนรสิงห์ครับ
มีอะไรอีกไหมเนี่ยด้านหลัง
โอ้ อ่าแล้วนี่นะคะผมก็กำลัง
กลับไปไม่มีอะไรแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะผมพาไปดูเจดีย์หน่อย
รถรถรถ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูเจดีย์ครับ
พระปาติโมกข์รู้ไหมคืออะไร
ไม่รู้
คือการบัญญัติศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อืม
บอกเพื่อน ถามนี่มีใครรู้จักไหม
มีใครรู้จักพระปาติโมกข์บ้าง เป็นการ
สวด
เป็นการสวดศีลทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดข้อ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
จำได้ไหมจำได้หมดป่ะ
จำไม่ได้ครับ
เอาแค่ศีลห้าข้อนาโต้จำแม่นป่ะ
จำได้ครับมันห้ามค่ะ
อ่า ศีลห้าข้อที่นาโต้ท่องตอนเรียนอ่ะ ก็คืออยู่ในสองร้อยยี่สิบข้อนี่แหละ แต่เขาแค่เอาเบสิกข้อห้าข้อแรกมาทำให้ง่ายๆก่อน
อ๋อ
ให้ประชาชนทั่วไปทำให้ได้ก่อน
อ่านี่นะครับ ผมก็พามาดู ใจดีนะครับนี่